Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world, I
หนูทุกอย่าง ครบเนาะไม่ลืมเลยใช่ไหมโอเคโทรศัพท์ก็คือเอาไปเฉยๆนั่นแหละเผื่อหลงไงเอารีขู่รีน้ำมาใหม่ค่อยกลับมาปลุกอีกทีนึงส่งหนูไปก่อนก็เด็กเขายังดูสิเขายังสลบสลายกันอยู่อ่ะ
And I don't know why, don't know why, don't know.
หนูเอาร่มออกมาเอาร่มนี้ไปใช่ไหมร่มพับอย่างเดียวต้องเอาร่มพับไปนะคะวันนี้ฝนตกช่วงเช้าหวังว่าไปที่นู่นแล้วฝนจะไม่ตกแล้วแบบเลโอนัดเพื่อนไว้ 6:30 ที่เอ๊ะ 6:35 เนาะเลโอนัดเพื่อนไว้นะคะที่จุดรวมตัวของเด็กป.6 อะค่ะเดี๋ยวเขาเดินไปโรงเรียนด้วยกันตอน 6:35 นี่ต้องเอาร่มแบบพับไปโอ้โหมันเป็นร่มพับมันก็ต้องเล็กอย่างเงี้ยแหละลูกใช่แล้วเดี๋ยวเราเดินไปส่งถึงที่นัดเพื่อนค่ะเดี๋ยวใส่มาสก์ดีๆด้วยเดี๋ยวส่งเลโอและเพื่อนๆมีกัน4คนนะคะเลโอเหงาอ่ะ <laughs> แต่ว่าไปแป๊บเดียวอย่าลืมนะถ้าเกิดหลงอะไรก็บอกมาโทรมาหามาม่าได้นะฮะไปก่อนลูกโอเคเดินทางไปดีๆนะบ๊ายบายครับ
Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold, no matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh.
เลโอบ๊ายบ ย
All I know, all I know, all I know is this is where my heart is.
เลโอก็เดินไปที่โรงเรียนกับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรถบัสเขาจะออกเดินทางตอน 6:50 ค่ะ ก็เดินไปก็คงจะไปถึงพอดี ส่วนบีก็กลับบ้านไปจัดการเด็กๆอีก2คนนะคะ ให้เตรียมตัวไปโรงเรียน ตอน 7:45 ออกจากบ้านค่ะ เดี๋ยวริคุกับรินาก็ต้องเดินกันไปเอง2คน ปีที่แล้วป.5 ไปค้างคืนนะคะ แต่ว่าค้างคืนแบบใกล้ๆค่ะ อีกเมืองหนึ่งเฉยๆนะคะ แต่ปีนี้ไปค้างคืนไกลหน่อย ก็แบบอาจจะห่วงมากหน่อยนะคะ เพราะแบบอุ้ยต้องแบบไป เกียวโตนาราซึ่งแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวหลงค่ะ เลยให้เอาโทรศัพท์ที่มันมีแบบ GPS ติดกระเป๋าไว้เฉยๆนะคะ เผื่อแบบเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาได้แบบ รู้ว่าอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
On the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
No matter what I do, I'm coming home to you.
ทำงานบ้านนะคะ ดูแลแมวทำความสะอาดแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เวลามาทำงานนะคะ วันนี้ป้าป่าเขาก็ทำงานอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวสักพักก็คงต้องไปเตรียมอาหารให้เขา แล้วก็วันนี้จะยุ่งนิดนึงเพราะว่าจะต้องส่งของค่ะ แล้วเดี๋ยวริคุรินาจะกลับมาตอนบ่ายสามนิดๆนะคะ ส่วนเลโอก็ ป่านนี้ไม่รู้ถึงนาราหรือยังนะคะ อีกนิดนึงก็น่าจะถึงนาราค่ะ แล้วเขาก็จะแบบเที่ยวเล่นที่สวนสาธารณะนาราที่ มีกวางนะคะ เห็นเล่าว่า ครูใหญ่ค่ะ เขาแบบจะซื้อเซมเบ้กวางแจกทุกคนด้วยค่ะ ตอนแรกบอกเลโอไปซื้อเซมเบ้กวางสิ บอกไม่ต้องเดี๋ยวครูแจก ใจดีมากเลย ก็หวังว่าจะสนุกกลับมานะคะ แอบเหงาเล็กน้อยวันนี้เลโอจะไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน ทุกคนก็บอกแล้วว่าห้ามนอนใน toilet ไงลูกฮะ ทำไมทุกคนไม่ฟังเลย แล้วถ้าเกิดหนูนอนใน toilet ถ้าใครจะไปเข้าห้องน้ำจะเข้ายังไง เนี่ย ต้องคอยมาจับออกตลอดเลย หนูมาลิน ไม่ได้แคร์ขี้ตาเลยวันเนี้ย มาลินเท้าหนูจะแบบสีดำๆหน่อย แต่ถ้าเป็นน้อง มิ้นก็จะแบบเท้าสว่างกว่าหน่อยเนาะ
I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is.
น้องมิกกี้คะ มิกกี้
Oh.
มิกกี้เท้าดำเมี่ยงเลยลูก น้องมิ้น หนูเป็นคนที่ถ่ายรูปยากที่สุดเลย เพราะหนูไม่อยู่นิ่งใช่ไหม จับท่าไหนก็จะแบบ ไม่เอา ไม่อยากอยู่ท่านี้ใช่ไหมคะ สาวสวย
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
อันนี้คือลองสั่งอาหารที่เขาแบบขายเป็นเซตนะคะ แบบว่า ส่งให้ทุกสัปดาห์ค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเมนูเซตอะไรบ้างค่ะ แบบว่ามาเป็นแบบ มี4ชนิดค่ะ อันนี้คือข้างในเราก็ อ๋อ เขาก็จะเขียนว่าเป็นอาหารอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆว่ากี่แคลอรี่ ก็เหมาะสำหรับแบบว่าทำเป็นอาหารจานเดียวอะค่ะ เปิดมาอุ่นแล้วก็กินได้เลย แล้วก็ข้อดีนี่ก็คือเขาออกแบบมาแบบว่าสารอาหารครบถ้วน แล้วก็แคลอรี่เราก็สามารถที่จะควบคุมได้จากเราเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอาอาหารที่แบบมีแคลอรี่ประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็สำหรับควบคุมน้ำหนักอันนี้ก็เหมาะนะคะ ผักอะไรก็มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วแต่จะเป็นเนื้อหมูหรือว่าปลาหรือว่า เนื้อวัวอะไรมีหมดนะคะ แล้วแต่เลือกได้หมดเลย แล้วเซตหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณ ไม่เกิน500เยนนะคะ อันนี้ไม่เกิน150บาท กลับมาเหรอลูก หืม นิโค ลีนะ อุ๊ย เอาของกลับมาแล้วเหรอคะ ดูผลงานหนูสิคะว่าหนูทำอะไร อ๋อ ลีนะทำรถยนต์ค่ะคุรุมะ คุรุมะเป็นรูปกระต่ายเหรอคะลูก มีหน้าเป็นกระต่ายด้วยอ่ะ น่ารักมากค่ะ อะไรคะ อ๋อหางหลุดเหรอคะ
うん。
กระต่ายใช่ไหมเนี่ย มาหมาดูออกใช่ไหม
うん。
น่ารักมากค่ะ อ๋อ จริงๆกระต่ายหูต้องตั้งด้วยเหรอ อ๋อ โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ น่ารักมากเลย อะ อ๋อ อ้าปากได้ด้วยเหรอ น่ารัก เอ๊ะ หรือว่าเป็นจระเข้ เห็น <laughs> เป็นสีเขียว เก่งมากค่ะลีนะ
宿題もやった。
อ้าว หนูทำการบ้านเสร็จหมดแล้วเหรอ ทำที่โรงเรียนเหรอลูก อ๋อ วันนี้ก็ไม่มีการบ้าน
明日も。
โอ้โห ทำของพรุ่งนี้ไปเลยอีกต่างหาก แล้วเซนเซเขาจะไม่ว่าเหรอ เราทำไปก่อนเยอะขนาดเนี้ย ได้เหรอ อ๋อ โอเค เก่งมากครับ เก่งมาก อันนี้นี่คุณไม่เคยกินเหรอลูก อันนี้อร่อยนะ มาเคยกินอยู่ อร่อยไหมครับ อร่อยเปล่า น้องนิคู่ถอดหมวกก่อนไหมอ่ะ มันร้อนนะลูก
まあ、
ได้นี่นะก็กินก็ได้ลูก ให้นะกินด้วยลูก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วมันนั่งทำการบ้านกัน
おいしい。
อร่อยเนาะ อันนี้คือลิขุได้อะไรลูก 90เหรอ ผิด1ข้อใช่ไหม โอเค เก่งมากครับ อันนี้โอเคเลย โอ้ นิดเดียวเองเนาะ เก่งสุดๆลูก และนี่ น่ารักจัง <laughs> ชอบ ไปทำการบ้านเนาะ จะได้เสร็จ
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely.
ต้องเอาหนังสือเวียนไปให้บ้านข้างๆก่อนนะคะ วันก่อนหนังสือเวียนก็เพิ่งจะมาวันนี้มาอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ เขาก็แบบมีแจ้งข่าวนะคะว่า มีคนที่อยู่ในหมู่ของเราเนี่ยค่ะ เสียชีวิตค่ะ เป็นคุณยายอายุ 74 เขาก็จะบอกว่า มีงานศพที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไว้แจ้งข่าวทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับคนในชุมชน
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet.
レオ何してるの？
ก็ กินข้าวอาบน้ำไหม ใกล้นอนแล้วมั้ง
次だ。
มาหมาว่าเขาคงจะให้ไปอยู่ในห้องป่ะ
一人一人。
ไม่เดี๋ยวเขานอนกับเพื่อน5คน
何？
5
え、じゃあリナ6年生だったら友達何人でいるの？
อืมใช่ถ้าลินะอยู่ป.6 ลินะก็ไปนอนกับเพื่อนเหมือนเลโอเนี่ยแหละ
え、ディナの友達で？
อืม
え、しの順で？
เออ
1番、2番、3 番
ไม่รู้เหมือนกันเอออาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
いるの？
เอ๊ะเลโอเขานอนกับเพื่อนผู้ชาย5คนหมาก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงนะว่าแบบ
これ、しの順の寝るの？
อืมมั้ง
やだな。
ลินะตอนหนูอยู่ป.6 อ่ะยังไม่รู้เลยว่าหนูจะอยู่กับเพื่อนคนไหนลูก อีกนานลูกอีกนาน
友達いっぱい。
เอออันนี้นะเขาเพื่อนเยอะลูก
あとディナで0人だったけど、1人になって7人。
แล้วตอนนี้กี่คนนะจาก0คนเป็น1คนแล้วก็ตอนนี้เพื่อนเยอะเลยเนาะ
え、今、10人だよ、10人、10人。
นี่มันจูนินแล้วนะลูก
10、10、
อ๋อ
10、じゃあ何人？
เนี่ยแล้วพอลีน่าจะอยู่ชั้นป.6 ใช่ไหมเพื่อนก็ทุกคนเลยเป็นเพื่อนลีน่าหมดเลย
よ
อืม นี่คือเพื่อน4คนเหรอ ทำไมน้อยจัง แต่หมาว่าเราโทรไปหาเลโอก็ไม่ได้อะเดี๋ยวเขาจะว่า เขาอาจจะแบบให้เข้าไปอยู่ในห้องนอนแล้วไง ไม่โทรก็ได้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เลโอกลับมาเล่าให้ฟังเนาะ ใช่ครับเลโอไปดูเหมือนที่เราไปดูกวางตอนนั้นน่ะลูก วันนี้ไปดูกวางแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เลโอจะไปเกียวโต หืมเกียวโตหนูก็เคยไปแต่หนูจำไม่ได้หรอกตอนนั้นหนูเป็นเด็ก อืมโอ้ยหลายปีแล้วอะจำไม่ได้อะแต่หนูเด็กมากหนูลืมไปแล้วแหละ เอ๊ะหรือว่าหนูไม่ได้ไปเร็วไปคนเดียว <laughs> หมาก็จำเอ๊ะหรือว่าเร็วไปคนเดียวก็ไม่รู้
うん。
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need To feel lonely. I am finally home at last.
これだけある。
And I don't mind being gone on adventures for a while.
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน่
About it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.